มันเกี่ยวกับารที่อยู่แล้กันจริงๆครับเก็บตรงก็เข้าอยู่จริงจไปดูเวลาไปอันตาซาวเนาะก็จะบอกว่าอะไรก็จะบอกว่าอุ๊ยจมูกเหมือนพ่อเลยมีทางแล้วอะไรเงี้ยหนูขายยาที่เหมือนพ่อไปหมดทุกอย่างเหมือนพ่อหมดเลยตอนนี้พ่อเคลมหมดเลยตอนนี้เคลมหมดเลยครับเคลมหมดเลยขายกันชั้นหนึ่งอะไรแบบนี้เหมือนพ่อหมดถูกต้องฮะแต่แม่ตั้งทองอ่ะโอเคโอ้ยรักแม่ที่สุดครับมลยแต่จริงเราอยากให้เหมือนไทยนะมักอาให้เหมือนไทยมากกันหรือยังไงก็ได้พ่อแม่เอาไปคนละ ผมยังไผมได้หมดครับเหมือนเขาก็ได้เพราะสวยครับเพราะเขาสวยลูกผมม่ได้หน้าตาดีๆอะไรเงี้ยฮะแบบนั้นอุ้ยเขินเลยผมรอประโยคนี้อยู่แล้วครับแต่ที่สำคัญที่ใหา่เขาแบบแข็งแรงสมบูรณ์อะไรเงี้ยเพราะตอนนี้ก็27วีคแล้วกำลังจะเข้าเดือนที่7 พอเขาเดินที่เจ็ดเราเราก็ต hmm. well, hmm. so, ้องเริ right. ่มเริ่มนับลูกดิ้นแล้วว่าเออลูกดิ้นวันนึงกี่ครั้งแบบน้อยไปไหมมาไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่ไม่เคยทำใช่ใช่ใช่เป็นประสบการณ์ใหม่จริงค่ะก็ตื่นเต้นมากตั้งแต่วันแรกเลยโอ้หตั้งแต่วันที่รู้เ่าเขาได้ไข่มาเนี่ยผมก็เครียดเพราะว่าของวินเนี่ยปีหลังๆมาทํางานเยอะมากจากปีเมื่อสี่ปีที่แล้วอ่ะมันมีเยอะมากพอหลังๆมันน้อยลง ก็เหมือนที่คุณพูดบนบนเวทีเลยคือมันว่ายวนวนอยู่ที่มันไม่ขึ้นวิ่งที่นี่เขามีเขามีตัวชื่อว่าตัวตัวสเปิร์มแม็กซ์เขาจะสามารถคัดสเปิร์มที่ดีที่สุดมาเพราะไข่เป็นไข่ของคำมันหายากถ้าเกิดว่าสเปิร์มไม่ดีเข้าไปเนี่ยกลัวมีปัญหาอีกเขาก็คัดสเปิรมได้คือที่เจฟซีเขาจะมีเทคโนโลยีที่สำหรับคนที่มีบุตรยากครบถ้วนทุกอย่างตัวสเปิร์มแม็กซ์จะเป็นตัวที่แบบนักวิทย์เองอ่ะก็ต้องเก่งด้วยในการที่จะคัดสเปิร์มโอ้โหแบบ มันมาลาได้ทีมได้มันเป็นล้านๆตัวเใช่ใช่ตัวที่เราคัดมาแค่แบบ3าถึงสตัวเพื่อมาผสมแต่ตัวสเปิร์มแม็กมันจะไปช่วยว่าตัวที่นักวิทย์คัดมาแล้วอ่ะมันดีสุดปลายในดีเอ็นเอข้างในอ่ะมันมันมันสมบูรณ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะไม่มีอาการแพ้อาการแพ้ท้องหนักเลยครับหรือว่าไม่มีอาการแพ้เลยแม้แต่วันเดียวไม่มีเไม่แพ้เลยแต่ว่าแค่กินเยอะมากผมว่าถ้าเรียกแพ้ท้องก็คือที่แปลกคือเขากินทุกอย่างที่เขาไม่เคยกินอย่างเช่น เอาอยา่เช oh, ah, yeah. uh, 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 uh ่นแบบบุตดอย่างเช่นพวกอะไรอะปลาทูเงี้ยอย่าหัวปลาทูเขาไม่เคยกินผมให้เขากินเขาก็จองกินคือเขากินทุกอย่างที่บบกหรือปกติไม่กินผักชีเลยก็กินแล้วก็รู้สึกว่าอะไรมันก็อร่อยไปหมด เวลาเวลาไปถ่ายคลิปด้วยกันอะแล้วต้องมีร้าขนมหวานอะเขาชอบบอกผมว่าเธอห้ามด้วยนะจะกินได้คำเดียวเดี๋ยวหมอดุฉันฉันจะไม่กินแล้วร้านนี้ไม่กินแล้วจะหยิบทุอกขนมบือนจ้องเงี้ยจ้องแบบเขาจำไม่ให้กินก็ยุ่งไม่ได้ผมก็ดซดให้หมดถ้วยเลยไม่เลย อารมณ์ดีมากครับผมได้สบายไปด้วยรออเค, <c oughs> เคยได้ยินมาบอกว่าคนที่ตั้งครันอ่ะจะมีจะมีความสุขมากแต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีความสุขขนาดนี้คือแฮปปี้มากอย่างอย่างปกติคนทําทงานเยอะและ้วบางทีเราก็จะเครียดกับงานแต่พอแบบเหมือนพอเรามีลูกเนาะเราก็รู้สึกว่าแบบเออปล่อยมันไปบ้างแล้วมันก็ชีวิตมันก็คือแฮปปี้มากอะค่ะใช่ปล่อยวางง่ายขึ้นครับลดอัตราการบดไม่ได้เกิดขึ้นเลยรอเล่นรอเล่นรอลเล่นรอเล่น โอ้โหเขาไม่เลยเขาอารมณ์ดีแล้วแบบแล้วกรารว่าการบรรนมทีแบบเราอาจจะทำแลมแบบผิดพลาดมากเขาแบบเขาดุกพื่เขาหายเลย<อ>ซึ่งเราก็เป็นแบบเหมือนหมาหมอบเขาดุมาก็จะหมดยังไงไมม,มองก็ข,ข,อขอยิ้มให้อุ้ย เฮ้ยงงเกิดอะไรขึ้นหรื่องอะไรอย่างเงี้ยท้องบปเรื้อปเรื่อยเลยออกรูปไปเยอะๆทำทีมวันทีมนไปเลยตอนนี้คือเจ็ดเดือนแล้วแล้วก็อีกทั้งสองเดือนเนาะก็น่าจะคลอดก็ยังรู้สึกว่าเออมันเร็วจังเลยแบบอยู่อีกบั๊บนึงก็ได้นะเพราะว่าแฮปปี้พอเห็นพ่อถ้าใส่นะลูกก็ถามแล้วเอาอีกคนไหมล่ะ ผมก็เดี๋ยวขอดูคนแรกก่อนดีกว่าครับว่าเขามาแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ย้เราก็มือใหม่ด้วยก็ยังไม่สามารถจะเคลมได้แต่คิดว่าถ้าตัวอยากแฮปปี้ก็อยากมีคนครับก่อนก่อนก่อนหน้านี้เราไปญี่ปุ่นมาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไม่ได้อีกยาวพอเขาเดินที่เจ็ดเนี่ยจะเริ่มเดินทางไม่ได้แล้วขึ้นเครื่องบินไม่ได้ตอนไปญี่ปุ่นเราก็เดินวันละหมื่นเก้าอยู่นะแบบเริ่มไม่เหนื่อยแต่พอจะเข้าเดือนที่เจ็ดเนี่ยมันมันเริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยขึ้นเพราะว่าเหมือนมีหัวใจสองดวงอยู่ในเราคุ เราก็จะเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยแม่สูาลูกอะโอ้ยต้เห็นเขาเวลาเขาอยู่หน้าตู้ร้านอาหารน่ะแล้วเขายินบอกเขารูปค้องด้วยเถิจะทำอะไรลืมตัวบางทก็อยากกินอะไรอย่างเงี้ยเราทำได้เมื่อเาอย่น่วงแต่ว่าแบบคุณหมอห้ามเรื่องการอ้วนหนต้องควบคุมอะย่างเงี้ยคุณุแบบทำไม่ค่อได้หรอครับ เคยไปหาคุณหมอครั้งหนึ่งแล้วก็น้ําหนักขึ้นเยอะคือขึ้นมาสองกิโลในช่วงช่วงเดือนแรกๆอะไรเงี้ยซึ่งคุณหมอวิ่งมันเยอะไปนะอะไรเงี้ยก็บอกได้คุณหมอเดี๋ยวเดือนหน้ากลับมาจะลดลงมาจะแบบลดลงมาให้ได้อะไรเงี้ยพอกลับไปหาหมอขึ้นีกสามขึ้นไปสามโลแถมไม่หนึบแถมแต่แต่แต่ยังดีคือเขามันออกทองเยอะครับใช่คุณหมอว่าด้วยน้ำหนักของลูกอะค่ะก็ค่อนข้างโตเกินเกินของเราเกินเกณฑ์ก็เหมือนดับที่กินมันลงลงลูกเยอะอะไร เดือนที่เท่าไหร่นะเดือนที่ห้าเดือนที่6มันก็ประมาณเสือละห้กรัมนะฮะของของเรามันมา600กรัมแล้วคือตัวโตกว่าแล้วอย่างสุดไปมาบอกก็อู้อีกแล้วเหรอคืออู้แบบตัวใหญ่ใหญ่อะไรเงี้ยก็ก็ก็ดีใจครับเพ่เดี๋ยวรอเดือนหน้าให้เขาเช้าเขาเฉลยครับเรื่องที่ผมจะไม่ยุ่ง ไม่เพราะว่าแม่สวยครับถ้าแม่สวยลูกมาหน้าตาดีแน่นอนทำไมไม่มองว่าทำไมไม่มองว่าเรื่องที่ผมเก็บไว้ลูกชายล้วนล้วนอ่ะผมหาเรื่องถอยมาตลอดทุกคนเนี่ยใจผมว่าอยากได้ทั้งคู่เลยครับทั้งชายทั้งหญิงใครได้หมดเลยเพราะว่าเอาจริงให้เรามันผู้ชายเนาะก็อยากจะมันอยากจะแบบก็ของที่เียมไว้บางกองบางกอนอ่ะแต่พอแล้วอ่ะแล้วเมียก็รู้ตอนนี้ออกออกสื่อแล้วว่ามีตัวนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้ตอนนี่ตอนที่ของมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะเนี่ยอาจจะย้ายบ้านเดือนหน้าเราจะย้ายบ้านก็จะเริ่มเียมห้องใช่ใช่ก็ต้องเก็บสเปไว้ให้เขาเิ่มเล่นแล้วไงสัมภาษณ์พี่เลี้ยงสัมภาษณพี่เลี้ยงใช่า์พี่เล้ยงแล้วเพราะว่าน่าจะคลอดประมาณ่สัาห์ค่ะก็ตอนนี้ต้องสัมภาษณ์พี่เลี้ยงแล้วแลวพี่เลี้ยงอาจจะต้องมาอยู่กับเราล่วงหน้าหนึ่งเดือนเพื่อเขาจะต้องช่วยเตรียมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นจที่ดีว่าบ้านใหม่ที่เราสร้างก็เสร็จพอดีเสร็จดีก็ ไปวัดใหม่เลยทุกอย่างมาเลยชักเป๊ะขนาดนี้ครับเป๊ะมากดูครับดูครับก็ไป็นพระอาจารย์ท่านเดียวกับที่ให้วันดูเรื่องแต่งงานให้ซึ่งเป็นวันที่ดีมากวันที่เราวันที่เราแต่งงานจะได้ไหมวันเท่าไหร่วันที่ยี่สิบธันวา ลยไม่เยอะจะวุ้งขาใบเลยเล้วก็แต่กันแรงเสียวแวบเลยเพราะว่ามันเป็นวันที่วันพระจันทร์เขาทเขาให้เล่นมาลุ้มล่าเป็นปีครับแล้วเป็นวันที่อากาศที่เมืองไทยมันแล้วเอาดอแล้วเป็นอากาศเย็นมากแล้วมาต่อมาแล้วท่านประาประกาศล็อกดาวน์เพราะโควิดเลยใช่แล้วแต่ง้ยี่สิบยี่สิบธันวาแล้วพอยี่สิบเอ็ดก็คือล็อกดาวน์เลยก็คืองานสุดท้ายของปีนั้นเลยอยย่างงเี้พอดีแต่คำถามเมื่อกี้ทุกคนชอบด้วยนะไม่เปิดนะผมคนจริงผมคนจริง อ๋อการที่เห็นเสียวคือเสียวเลยครับคือกาแรเเจคจริงๆเป็นความรู้ใหม่ของเรเวมกันเนาะว่าเราต้องสัมภาษณ์ยังไงแต่ว่าต้องอาต้องดูคนที่น่าจะต้องจริตตรงกับเราแล้วก็แล้วก็อาจจะต้อง เขาบอกจริงๆต้องดูหลายอย่างมากอย่างเช่นพฤติกรรมดูความสะอาดดูบุคลิกเนาะแล้วต้องนล้วดูดวงด้นะต้องได้ด้องได้อาจจะคิดว่าได้รักสามคนก่อนแล้วน่าจะต้องดูดวงไปดูไปดูไปดู ตอนนี้มีให้เลือกอยู่ประมาณ10กว่าคนแต่ว่าจะเลือกน่าจะเลือกมาตั้งสามคนแล้วอาจจะต้องดูต้องปีก่อนี่ดูดวงนี้จะดูดูจะหลีกต้องก่อนเออดูดูโหเฮงใบหน้าดูที่อยากให้มันได้ดูจังหวะก่อนเรื่องนี้ผมจะไม่ยุกเพราะพี่เลี้ยงก็จะมีปัจจัยหลายอย่างอย่างเช่นบางคนเขาก็จะเลี้ยงอย่างเดียวไม่บางคนเขาบอกไม่ไม่ซักผ้าไม่ทำกับข้าวเลี้ยงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าคนไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราอยากได้แบบฟูถ้าฟูได้เลยก็ดี แต่ก็ต้องดูเรื่องราคาด้วย <c oughs> <c oughs> เนาะเงินก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะราคาก็โหต้องก,ก็แรงแรงอยู่เนาะก็แรงไม่รลกั่นแหละให้ดูแแรายลูกเต็มที่แต่เราก็อยากได้คนที่เ,เราจะคัดเลือกคนที่แบบมีความรู้เรื่องบรรพยาบาลด้วยเพราะเราก็เป็นพ่อแม่มือใหม่เนาะบาคนที่เราเราไม่รู้อาการใดๆอะไรเงี้ยก็อยากจะได้คนที่แบบสบมามารถปฐมพพยาบาลเบื้องต้นได้หรือว่ามีสูตรที่เขาสามารถ โทรได้ย4ิชั่วโมงเวลาลูกมีอาการอะไรก็สามารถโทรหาข้าสู่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเลือกแบบไหนใช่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 โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ